สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แม่ของทับทิม เปิดใจพร้อมไฟเขียวให้คบ ไทด์เอกพันธ์ มั่นใจเป็นคนดี จากกรณีที่ก่อนหน้านั้น ไทด์เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ได้เปิดใจถึงเรื่องคบหาดูใจนางเอกสาวรุ่นน้อง อย่างทับทิม อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ซึ่งมีอายุห่างกัน 28 ปี จนกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ ซึ่งมีแฟนๆที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ล่าสุด ทางสำนักข่าวดังได้สอบถามไปยัง คุณแม่เปิ้ล ธัญธร ธีราธนันพัฒน์คุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวของทับทิม ว่าหลังมีกระแสข่าวออกมาได้พูดคุยกันในครอบครัวบ้างหรือไม่ ซึ่งคุณแม่กล่าวว่าก็เป็นเรื่องปกติ จริงๆ ในครอบครัวทราบมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ในมุมมองของคุณแม่ความรักครั้งนี้อยู่ในสายตาคุณแม่ตลอด เพราะน้องไปไหนกับแม่ตลอดเหมือนเดิม เรื่องที่มีคนมาดูแลน้องโตแล้ว อยู่ที่น้องตัดสินใจ คิดว่าน้องคงตัดสินใจดีแล้ว จริงๆ คุณแม่เห็นความเคลื่อนไหวตลอดก็โอเค ถามว่าตอนเริ่มคุยกันเขามาปรึกษาคุณแม่ไหม คุณแม่เผยว่า มีตลอดฝ่ายพี่ไทด์ มาบอกคุณแม่เหมือนกันว่า ขอคุยกับน้อง รับรู้มาตลอด 2-3 ปี ณ ตอนนี้ก็ไปไหนกับลูกตลอดเหมือนเดิม ถึงคุยกันแม่ก็ยังไปตลอดถามว่าไฟเขียวไหม พี่ไทด์ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ดูดูแล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาน่าจะมีความคิดที่ดี คิดว่าน่าจะดูแลลูกเราได้ ส่วนความประทับใจในตัวไทด์คุณแม่ตอบว่า จริงๆ คุณแม่รู้จักพี่ไทด์มานานมาก10 กว่าปีแล้ว ตอนนั้นน้องทำงานเป็นพิธีกรร่วมกัน แล้วแม่ก็ไปด้วยกันตลอดเห็นความเคลื่อนไหวจนสนิทสนมกัน เรื่องทุกอย่างคุณแม่รู้เพราะสนิทกันมานานแล้ว แต่ที่มาคบกันก็ประมาณ 2-3 ปีนี้เอง จริงๆ ไปไหนด้วยกันตลอดไม่ได้ปิด หรือเปิดอะไรใครเห็นก็ไม่ได้ปิดอะไร ถามว่ามีความกังวลในเรื่องอายุที่ห่างกันไหม คุณแม่บอกว่า จริงๆ คุณแม่ก็พยายามดูอยู่เหมือนกัน คอยสอนน้องในวัยที่ห่างกันก็ต้องคอยเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนกัน แต่จริงๆ ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งคู่ เมื่อถามถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกัน คุณแม่เผยว่า ตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังดูดูกันอยู่ค่อยๆคิดค่อยเป็นค่อยไป ก็อยู่ที่อนาคตว่าเขาจะยังไงสุดท้ายอยู่ที่น้องจริงๆ น้องก็ตามใจฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน ในเมื่อเราไม่มีปัญหาอะไรกันก็โอเค เพราะน้องก็เป็นห่วงคนรอบข้างเหมือนกัน เรื่อง plan แต่งงานสร้างครอบครัว เขาก็มีวางแผนไว้บ้าง แต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แน่นอนตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคพี่ไทด์ เป็นคนดีคนหนึ่งในสายตาคุณแม่ ตอนนี้ครอบครัวก็ไฟเขียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ